ไปไหน
มาคลองถมวันนี้วันหยุด
วะ
ไปกันเลย
พาเดินตลาดวีรวัฒน์ EP 2 มาตั้งแต่ตอนกลางวันต้องบอกว่าแดดนี่ร้อนมากๆเลยนะแต่ก็มีคนที่ไม่ยอมแพ้เพราะว่าเธอไปเจอของมือสองเลยนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า อะไรที่เขาใส่แล้วดูสวยเนี่ยเขาก็จัดมาหมดเลยนะนี่ดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง เอ้าหายอีกทีหนึ่งอยู่ร้านนี้แล้ว
นะ
กินไวแท้
อะไร
จะกินเร็วแท้
อยากกิน
อืม เอาไปก็ไม่รอ
มา
โอ้แดดเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
ก็ แดดนิดนึง นานๆจะได้หยุดตรงกับวัน มีตลาดคลองถม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย เปรี้ยว
แม่ใส่ซอสมะเขือเทศมาก็เลยเปรี้ยว
ๆพอไม่ค่อยกินซอสมะเขือเทศเท่าไหร่ ถามใหม่สิ
มีของแท้ของปลอม มีเงินกินเขาว่ามีเงินกินเขา
เป็นไงบ้าง แท้ไหม
ไม่รู้
อันนี้ ให้แม่เลยให้ลูก
ให้ลูก ให้ลูก
ไหนเสื้ออยากได้ ไหนไหนไหน
กำลังดูอยู่ มันคอลึกเกินไปหรือเปล่า
สวยไหมล่ะ
สวยอยู่ น่ารัก
น่ารักอยู่
น่ารักไหม แก่ไหม
ใส่ไปไหน
ไม่รู้
เอาไหมล่ะ
ยังไม่เอา เอาไป ถูกหวยไหม
ไม่ถูก
ซื้อ61ออก62วาสนา
เราไม่มีดวงทางนี้
ต้องทำงานค่ะถึงจะได้เงิน มันก็เหลืองเลย
ภารกิจวันนี้ก็คงเป็นการตามหาเสื้อผ้าใช่ไหม เป็นไงบ้างครับ ยิ้ม หน้าบานเลยนะ
ไม่เอาไม่ชอบอยากได้ลายการ์ตูน
จะได้ไหมเนี่ย ทำไมมันตัวบางจังเลย
<laughs> ตัวเล็ก
ไม่ค่อยต่างชอบสีชมพูนี่อ่ะ
ชอบตัวไหน
ชอบสีชมพู
เนี่ยหรอ เอาตัวไหน
สองตัวเลย มีตังค์ไหม ฮะ
หากางเกง
ไม่มีกางเกงอีกเหรอ
<laughs>
ยังไม่เจอใช่ไหม
ยังแม่อยากได้กางเกงสีดำที่เหมือนแม่ที่แม่ชอบใส่อะแต่แม่ยังไม่เจอ
กางเกงสีดำเหรอ เจอแล้วเหรอ
ยังเป็นกระโปรง
อืม
เนี่ยแม่เริ่มอ้วนแล้วนะ
โอ้
พุงออก
อืม ตอบไม่ตรงคำถาม
แม่จะเอาไปใส่กับกางเกงกับเสื้ออะไร
อืม
เอาไหม
ครับ อืม เอามาอีกสักชุดหนึ่งเลย
โอ้ไปมาข้างนอก
ไม่เยอะไม่เยอะ
มีเงินไหม10 บาท
ฮะ
มีไหม10 บาท
นี่มีฟักดู ฟักดูเดี๋ยวไปใส่แล้วลูกเดียว
เนี่ย
ไม่ต้องเอาเยอะ
กินข้าวโพดอยู่บ่
มา
เอาแค่ข้าวโพด
เมื่อกี้
นี่ไง มัน20
ไหม
โอ้
เลิกถ่ายได้แล้วมั้ง
ต้องขายได้แล้วมั้ง
ถ่ายไปเลยแล้วไม่รู้ว่าเราจะเอาฟุตตอนไหน
มันปลอม
อืม
หาอะไรกินต่อ
ไป อะไรกินต่ออยากกินอะไร
หากินหมดเลยเฮ้ย มันมีปลาตั้งโกจุ่มนมด้วย
จุ่มนม
จุ่มนม
เออ เอา
วันนี้เราได้ปลาตั้งโกจุ่มนม
ครับ
ขนมครก
ไปดูหมูครับ
ไปดูหมูกัน แท่น ปนกันลิ้น ฝนลิ้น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  นี่เนื้อโลละร้อย
ฝนตก
เปียกฝน ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ของกิน
นะ ก็ไปเที่ยวตลาดเนี่ย
วันนี้ ก็มาเดินคลองถมเราก็ได้ของเยอะแยะเลย
อืม
สิ้นสุดภารกิจของวันนี้แล้วค่ะ
ภารกิจของเราคือ
แม่เดินคลองถม <laughs> แม่อยากเดินคลองถมนานๆจะได้หยุดตรงกับวันนี้
อืม
มาดูคลองถม มาดูของถูกๆในตลาดคลองถมกันที่ค่ายวีรวัฒน์วันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
มี
โอเคบ๊ายบาย
ไป เออว่าได้ยินว่าวันนี้ล้างรถมาด้วยใช่ไหม
ใช่ล้างรถมาแล้วฝนก็ตก
ฝนตก
เราไปดูสภาพรถเรา แล้วเราวันนี้เราเสียเงินเยอะแล้วด้วยนะเราไปเปลี่ยนล้อมาด้วย
ไป
จากที่ยางรั่วเฉยๆเปลี่ยนหมดเลย4
อืม
ล้อ
<laughs>
กินข้าวกับแกบจ้ะ